การกรีดสั้นเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการชั้นตาที่ค่อนข้างธรรมชาติ มีการฟื้นตัวเร็ว แล้วก็แผลเล็กค่ะ สวยเบาๆ แต่ยังคงความละมุนค่ะ การทำตากรีดสั้นนะคะ จะเป็นการลงแผลที่มีขนาดสั้นกว่าการกรีดยาวประมาณ1เซนติเมตรค่ะ โดยแพทย์จะเปิดแผลเล็กๆ อยู่บริเวณกลางดวงตาค่ะ เพื่อตัดไขมันส่วนเกิน และเย็บกล้ามเนื้อสร้างชั้นตาให้มีความเหมาะสมกับรูปตาแต่ละคนค่ะ จึงได้ชั้นตาที่ชัดและแผลเล็กกว่า ฟื้นตัวเร็วกว่าค่ะ เทคนิคกรีดสั้นเหมาะกับใคร 1. ผู้ที่มีเปลือกตาบางและไขมันไม่มากค่ะ 2. ผู้ที่หนังตาหย่อนไม่มาก และต้องการให้ชั้นตาดูเป็นธรรมชาติค่ะ 3. ผู้ที่ต้องการการพักฟื้นระยะสั้น และไม่ต้องการการแก้ปัญหาหนังตาตกเยอะค่ะ 4. เหมาะกับคนที่อายุน้อยหรือวัยทำงาน ที่ต้องการให้ดวงตาดูกลมโต และไม่ต้องการการผ่าตัดใหญ่ค่ะ ข้อดีของเทคนิคการกรีดสั้น 1. แผลเล็กฟื้นตัวเร็วค่ะ 2. รอยช้ำและบวมค่อนข้างน้อยกว่าเมื่อเทียบกับการกรีดยาว 3. ให้ชั้นตาดูบางและเป็นธรรมชาติ 4. เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ได้ต้องการแก้ปัญหาหนังตาหย่อนมาก สรุปนะคะ การกรีดสั้นเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการชั้นตาที่ค่อนข้างธรรมชาติ มีการฟื้นตัวเร็ว แล้วก็แผลเล็กค่ะ ให้ดวงตาดูกลมโตสดใส โดยที่ไม่ได้ต้องแก้ปัญหาเรื่องผิวของหนังตาที่มันหย่อนมากค่ะ สวยเบาๆ แต่ยังคงความละมุนค่ะ